ไอ ที Support วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับเจ้าตัวโปรแกรม VMware นะครับ Workstation นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้จำลองนะครับ ในการลง Windows แล้วก็ปรับใช้งาน Windows ต่างๆนะครับ ความจริงตัวนี้ก็มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราจะมาสอนการลง Windows นะครับ ลง Windows ในตัว VMware นะครับ อันดับแรกก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งตัว VMware นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้นะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะ แล้วก็ให้เราไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์ Windows นะครับ ในที่นี้เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ Windows จากเว็บ Microsoft โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับ Create a new นะครับ Virtual Machine นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้เลือกเป็นตัว try ก็ได้นะครับ ตัวข้างบนก็ได้ เสร็จแล้วกด next แล้วก็ตรงนี้นะครับ installer disk นะครับ ให้เรานะครับ browse ไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราโหลดมานะครับ กดที่ browse ได้เลย แล้วก็นะครับไปเลือกไฟล์ Windows ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ คือตรงนี้นะ เสร็จแล้วกด Open ได้เลย มันก็จะฟ้องนะครับ เป็น Windows สิบ นะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ เสร็จแล้วกด next Virtual name นะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้เป็นชื่อนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย location นะครับ ก็ตามนี้ ใครจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็กด next ครับ maximum นะครับ disk นะครับตั้งขนาดดิสไว้ที่ หกสิบ จิกนะครับ ใครจะน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะครับ เราก็เอาตามนี้แหละนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ก็คงเดิมเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วกด next ลองเช็คข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ว่าระบบมันกำหนดให้เราประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครต้องการมากกว่านี้ก็กดที่ Custom ตรงนี้ก็ได้นะครับ Custom Hardware นะครับ เราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ Memory นะครับ ปรับขนาดกี่จิกก็ได้นะครับ เครื่องนี้มี Memory สูงสุดที่ สิบหก จิกนะครับ ก็จะมีลูกศรนะครับ ชี้ตรงนี้ ส่วนเราจะเลือกกี่จิกก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ควรเกิน สิบหก นะครับ เพราะว่ามันโอเวอร์เกินนะครับ เขาแนะนำไว้ที่สองจิกนะครับ เราก็ตามนี้แหละนะครับ ในส่วนของ processor นะครับ ตั้งได้นะครับนี่ ซี ดี Network ยู เอส บี นะครับ Sound Display ก็ปรับกันได้นะครับ ถ้าไม่ปรับก็กด finish ได้เลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ โปรแกรมกำลัง create อยู่นะครับ ในขั้นตอนการ create disk ใหม่นะครับ อาจใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ จะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับสเปคของ พี ซี นะครับ เสร็จแล้วก็รอไปก่อนนะครับ E F I Network Timeout นะครับ กด Enter ไป ขั้นตอนนี้ก็รอนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเหมือนที่เราลง Windows จริง ๆ เลยนะครับ license เรายังไม่ใส่นะครับ กด I don't have a product key นะครับ อันนี้เลือกเป็นตัว Pro ดีกว่านะครับ Pro หกสิบสี่ บิต กด next กด I accept นะครับ กด next แล้วก็เป็น custom นะครับ มีได้เดียวเลยนะครับ เราจะไม่ create อะไรเพิ่มนะครับ กด next แล้วก็รอ กดเลือกนะครับ region นะครับ อันนี้เอาเป็น United States ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด yes Keyboard layout นะครับเอาเป็น U S ไปก่อนแล้วกัน ค่อยปรับทีหลัง อันนี้ add ไปเลยแล้วกันนะครับ add เป็นไทยไป สองภาษานะครับ เมื่อกี้เป็นอังกฤษไปแล้ว ก็เลือกมาที่ไทยนะครับ ไทยไทยแลนด์นะครับ เสร็จแล้วกด next เกษมมณีนะครับ add layout ไปได้เลย ตรงนี้นะครับเลือกเป็น set นะครับ personal use ก็ได้นะครับ กด next ไป อีเมลนะครับเราติ๊กเป็น offline account ก็ได้นะครับ limited นะครับ ชื่อเอาเป็น พี ซี แล้วกันง่ายดีนะครับ กด next password เราจะไม่ตั้งนะครับ กด next ไปก่อน อันนี้เป็น not now นะครับ กด accept skip not now เสร็จแล้วนะครับโปรแกรมเด้งถามว่าต้องการจะเพิ่ม network หรือเปล่านะครับ ก็เพิ่มไปก็ได้นะครับ เพราะว่าคอมเราต่อเน็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ ต่อเน็ตได้นะครับ เพราะว่าคอมเครื่องจริงให้เราเป็นเครื่องแอดมินนะครับ เรามีเน็ตอยู่แล้วนะครับ ก็ ต่อไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการลงนะครับ ลงติดตั้ง Windows ในโปรแกรม VMware นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เหมือนกับใช้งาน Windows จริง ๆ เลยนะครับ เห็นไหมโอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้แบบเป็นเต็มเต็มจอนะครับ ก็ กดคีย์ที่คีย์บอร์ดนะครับ Control Alternate แล้วก็ Enter นะครับ นี่ก็ได้เป็น เต็มจอแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการจะออกจากโหมดเต็มจอนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กด Control Alternate แล้วก็ Enter ครับ ถ้าเราใช้งาน Windows V ใน VMware เสร็จแล้วเราต้องการจะปิดนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ Windows สิบ นะ คลิกขวา แล้วก็มาที่ Power นะครับ Shutdown Genius นะครับ กด Shutdown ไป แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการปิดใช้งาน Windows ใน VMware นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะลง Windows ในตัว VMware นะครับเพื่อที่จะลอง test อะไรเล่นนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย